ช่องนี้จะมีเกมโปเกมอนน้อยหน่อยนะ ก็ตามที่ผมบอกโปเกมอนจะลงอีกช่องหนึ่ง ถ้าจำชื่อไม่ผิด My Hero ใช่ไหม เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยดู แต่เพื่อนผมดู ผมเลยได้ยินผ่านๆมาอยู่ แรงบันดาลใจ skill ไม่รู้เป็นของ ผมปรับภาพไม่ให้แบบมันมุมมองไกลมากนะ มัน lag ไง เพราะว่าผมอัดคลิปด้วย มันเลยจะกระตุกหน่อย ซึ่งเกมนี้ก็มีทั้งหมด4 skill ซึ่งมันจะมี combo ของมัน อย่างเช่น มันมีหลายอย่างอะอย่างเช่นถ้าเราอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วโดนต่อย มันจะกลายเป็นแบบจับเราทุ่มต้นไม้ ประมาณนี้ มาลองใส่เดี๋ยวกับคนดีกว่า โอ้ยนอกโอ้ยต่อยก็ต่อยผิดละ โอ้อัดคลิปนี้กระตุกปฏิคิดไป กูจะไม่เกือบ โอ้โห ไม่เกือบละ <laughs> หนี จุ๊บ บอลโนโตมิกี้กดผิด มันพุ่งไม่ได้พุ่ง ผมมองไม่เห็น ไปละ เตะใครก่อน กูเตะโดนอากาศ มุมมองโทรศัพท์บอกตรงๆนะ มันบังคับยากกว่าคอมมากๆ แล้วตอนนี้บ้านผมฝนตก ไม่รู้มันเสียงฟ้าเราจะเข้าใหม่เปล่า มันยาก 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 มันยากเพราะว่ามันไม่มีโอกาสให้หนึ่งหนึ่ง มันมี skill combo บางอันผมก็ไม่รู้ว่ามัน combo ยังไง แต่วันผมก็รู้แล้ว ตายซะ โอ้ skill 4 cooldown อยู่ก็กดค้าง นี่กูโดนต่อยไม่รู้ตัว บึ้ม ไม่ต้องเอากูไป ไม่มีใครตามผมทันครับ แล้วตอนนี้บ้านผมฟ้าร้องดังมาก ยิ่งกด skill สายฟ้านี่อีก ไปไกลเลย อะไร เขาจะให้ผมทุ่มต้นไม้ผมดูดิ เขาจะจับผม โอ้ แล้วมันอีกตัว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ skill 2 skill 2นิดเข้า นิดขอเรืออะไรเข้า ไม่รู้ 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 มีคนใช้เอา ultimate skill แล้ว ผมโดน ulti เขานัดเดียวตายนะ ดูเลือดผมสิ เดี๋ยวนะ ต้องรอหิวเลือดก่อน ไม่งั้นก็เป็นฆ่าตัวตายไปเลย กระโดดปุ๊บ skill 3นี่จะประมาณนี้ คุณรักได้เอาไหม คุณผู้หญิง ตายซะ ตายซะ ดูดิ คือถ้าโดน แล้วเราบางครั้งเราโดนขัดมันก็จะไม่ได้อะ ดูมันเล่น เล่นซะผมไม่ได้พักเลย ผมเล่นสายหูฟังแบบนี้มันไม่ถนัด โอ้ยดูมันดีเลย กูไม่ตาย กูไม่ตาย กูก็ยังไม่ตาย กู ผมต้องเล่นกลับหัวละ ผมต้องเล่นอีกมุมมองหนึ่งจะได้ถนัด รู้สึกมีพลังขึ้น จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้ต้องมีสวน combo combo skill combo skill combo ต่อย1 2 3ยิง skill ผิด อุ้ยไม่โดน1 2จะมี skill เตะไปก่อน กระโดดทุ่ม กระโดดทุ่ม ไม่ติด ไม่ติดข้าส ช่างเลย จังหวะนี้กระโดดทุ่ม ไม่พลาด ไม่พลาด หมุนหมุนหมุน ยาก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 จุ๊บ ตุ้ม โดนป่าไม่รู้ ปุ๊บ skill skill ปุ๊บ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 บันเทิงฮิตบันเทิงฮิตปุ๊บปุ๊บปุ๊บ combo skill ปุ๊บไม่โดน เรื่องผมไม่ทำไม่ลดปุ๊บปุ๊บ พุ่ง อย่าเขาใช้ combo ได้ combo ผมก็ตายได้เหมือนกัน ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง โดน combo ไปหรือเปล่าว่าทำไมเลือดมันลดเยอะจัง เอ้ยจิบหายละ พุ่ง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 มองไม่เห็นด้วย เห็นไหมเลือดมันรีเร็วมากเกมนี้บอกตรงๆวิ่งไปแป๊บๆแม่งเลือดก็จะเต็มหลอดแล้ว ก็จะจับผมทุ่ม ต้นไม้ ไม่ถึงหรอก skill นั้นนั่นคือเครื่องผมมันกดเองตอนนี้ โง่แท้เนาะ แหกไปดิแหกทั้งเครื่องกูเลย เป็นไรไปเลย ให้ผมต่อยก็ไม่ได้ มันกดเองอ่ะไม่รู้เป็นเครื่องผมอะไร ไม่รู้เป็นเพราะเกมบั๊กหรือเปล่า บั๊กเขารอ skill อ่ะ ผมว่าแล้วผมไม่ได้โง่เหมือนคนก่อนปุ๊บปุ๊บ ไม่โดน แล้วทำไมเขาชกหมัดธรรมดาแล้วมันสวนผมหมัดรัวๆได้วะ เลือดต่างฝ่ายต่างมัน รีบกันไปรีกันมาผมว่าผมตายแล้วขนาดนี้ เฮ้ยนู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 เบคอน นี่เป็นเพราะอะไรวะ อย่าเพิ่งดิไอ้น้อง ถ้าพี่ combo ได้แล้วน้องจะหนาวตอนนี้พี่หนักอยู่ ตอนนี้พี่หนาวมานานมาก อุ้ยเน็ตมันไม่ได้อะผมเล่นตอนไม่อัดคลิปแม่งเน็ตดีกว่านี้มัน combo ไม่ได้เลยอะถ้าเน็ตไม่ดีนะเพราะว่าถ้าเรากด skill ไม่ติดคือมันขาดเลยคือศัตรูมันจะหนีได้ ต้องผลักไปก่อนไม่ได้ไม่ไหวไม่ไหว เขาใช้ skill 2ไปแล้วจะไม่ skill พุ่ง มันกดไม่ติด skill 4โอ้นั่นเห็นไหมมันกดไม่ติดเดี๋ยวมึงมาติดตอนนี้ติดตอนนี้สุดแตก1 2ไม่ต้อง1 2ละ ปุ้ม ปุ้ม เสียงเอฟต้องใส่โอ้ ไม่ต้องเรียนแล้วมั้ง มึงต่อยใครครับอู้หูโดนสวนคืน เข้าไปสวนนึกว่ามันจะต่อยได้ เลือดคนน้อยเขาเลยไม่หนี แต่ผมก็ไม่หนีเหมือนกัน
Bye, have a great time.
ให้กูได้ต่อยบ้างเถอะ1 2อุ้ยแม่งไอ้ต่อยแม่งให้มั่วไปเลยเอาไปเอาต่อยกิ้วไปต่ออ่ะ ยิงไม่ต้ม มัวซัวเลยตรงนังมาก ผมไม่เข้าไปถ้าเข้าไปปั๊บเครื่องกูกระตุกตาย เดี๋ยวรอคนมาหาใส่เดี่ยวของมันตรงนี้ดีกว่าดูสภาพตอนนี้ดิ1 2 3ดีนะผมไม่โดนช็อตนั้น ถ้าโดนช็อตนั้นคือมีโอกาสจบ โอ้ทำไมถึงพุ่งได้วะ คงตาย เองอะต้องตายแล้วหรอมั้ง โอ้ยเนาะแค่โดนเตะแม่งก็จะปลิวแล้วก็จะเอาผมทุ่มต้นไม้ว่ะเพราะว่า damage จะแรง เอาฝันเว้ยกูไม่ยอมโง่ นี่จังหวะนี้แม่งเอ้ยนึกว่าจะจับทุ่มเอ้ย เอาเดี๋ยวกูต่อยไม่สนโลก เอ้ยโดนสวยสวยสวย สวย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 มากๆสวยมากๆ กูโดน ทุกดอก กูโดนเลย แต่วันนี้เรื่องผมน้อยต้องมีคนต้องการตัวผม ไม่ใช่แค่ต้องการนะต้องการฆ่าด้วยซ้ำ ไอหัว Roblox เจอ combo กูหน่อยไหม มาถ้ามึงเดินเข้ามามึงตาย นี่ขนาดคนเน็ตปิงนะเนี่ยป๊อปซ้ำกำแพงหนึ่งที skill ultimate ผมได้นะถ้าผมใกล้ตายผมสามารถเปิดได้แต่ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ตายแล้วนะ เอาไป โดนมาเยอะแล้วกู อะไร อู้หูอู้หูอู้หูตาย แล้วไม่ต่อยเอง ว่าอยู่ทำไมเดินเดินช้า ติดต้นไม้ละมั่งขนาดนั้น กูขอสักตัว แล้วสไลด์ไปตามตัวไปตามตัวตามตัวไม่ใช่ตามตัวอัดกำแพงแม่งเลยไม่สนละ เอาดิเอาดิ โดนสองโอ้ยไม่ไหว เตะหนึ่งทีเตะหนึ่งทีชกดิครับไม่ใช่เตะ พุ่งพุ่ง snap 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 โอ้ย snap แม่ง ไอ้กูโดนไอ้ใครต่อยังไม่รู้เลยเอ้ยเจอโลโลโล เลือดผมน้อยต้องมีคนตามผมมาบ้าง ไม่ใช่ตามนะกระทืบเลย โอ้โห นายนะ ก็เป็นได้นะ ฮีโร่โอ้แล้วมึงยืนดูใครอะมึงยืนดูอะไรกัน เขาก็จะกระทืบผมเต็มที่แล้วแต่ละคน ขาลุกขึ้นมาแล้วโดนแบบเน้นๆเลยกู ไม่ให้ได้ลุกได้ผ่อน แม่งพวกนี้รวมหัวกัน มีใครอยากจับผมกดต้นไม้ไหม เปิดอติแล้วแม่งไม่คุ้มอ่ะ ไม่ใช่คุ้มอะไรนะเน็ตผมมันไม่คุ้ม ปึ๊บปึ๊บ skill สอง skill สองล็อกไอ้ล็อกไหมล็อกไหมล็อกไหมโอ้โหกูดูไม่ออกว่าล็อกหรือไม่ล็อก ไม่โดนไม่น่าโดนไม่น่าโดน skill สามต่อ skill สามต่อ skill สี่ skill หนึ่ง skill หนึ่งกูกดไอ้ก่อนยังไม่รู้ skill ไหนด้วย แอะ หมดแล้วกูยังไม่รู้หาอะไรเลย เป็นไงมีใครตายไหม กูนี่แหละน่าจะตาย อู้สวัสดี โอ้ยเกือบโดนแล้วเมื่อกี้เกือบโดนเข้าไป เฮ้ยผิด skill ออกมาตายไป อะไรจะจับผมใส่ต้นไม้ ก็คือมันนอนแล้วมันกด skill มันกดตีได้มันรู้ว่าผมจะโดดเข้าไป อะไร โอ้ย ต้นไม้พังแบบกูไม่รู้เชี่ยอะไรเลย เฮ้ยดีนะหลุดระยะ หวังผล โอ้กูเด้งเลย เอาละครับจังหวะนี้ อ้าว พุ่ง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 เหลาพุ่งเหลาพุ่งเหลาพุ่งเหลา ผม อยากจะปิดคลิปแล้วแม่งเล่นดีๆ กูโดนทุกดอกอะมาดิ มาดิมึงโดนทางขยะมึงก็มาทางขยะ เขาจะเอาทางขยะทุ่มผมรู้ มันใช้ skill ผิดทุกครั้งอะผมติดใช้ skill หนึ่งมันต้องต่อย3ครั้งแต่มันพุ่งก่อนทุกทีอะ มึงก็มากูยอมทางขยะเอา มันเอ้ยโดนทางขยะเอง มึงจะเล่นต้นไม้กับกูใช่ปะ อะไรจะเล่นต้นไม้กับกูงั้นหรือ โอ้ สนามมาเล่นปลาชิงช้าใส่มันเล่นได้ไหม กูอยากปลาชิงช้าใส่มันแล้วอ่ะ โอ้โห หมัดรัวกูไรค่าสไลด์ยาวเดี๋ยวครับรอเชี่ยเลย โอ้โห กูไม่รอละกูไม่รอละผมไม่รู้เขาเปิดตี โอ้โหโอ้โหกูจะพุ่งนี้ยังไงเฮ้ยคนต้องใช้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น โดดโดดโดด จบ ใช่ skill พลาด กูโดนเต็มเต็ม มาแล้วครับ ยิ่งกว่าหมัดลูกพี่ไซตามะ